และแล้วศึกบาสเกตบอลระหว่างโรงเรียนโตโอและโยเซนก็ได้เริ่มขึ้น Aomine ปะทะ Murasakibara ใครเป็นฝ่ายชนะบัลเริ่มกันเลยผมนะ โยเซนจะได้ทำการเปิดเกมก่อนอ้าวมาถึงก็ส่งเลยอ้าวอยู่ข้างในว่างโอ้โหยังโอ้โหนึกว่ายิงไม่ลงแต่ว่าโยเซนน่าจะได้เปรียบด้านความสูงผมนะเรื่องการ rebound หรือการทำคะแนนซ้ำเติมนี่อาจจะได้เปรียบโทโอมากแต่โตโอส่งให้ Aomine ทันทีได้แต้มคืนอย่างรวดเร็ว บอลกลับมาเป็นฝ่ายของโตโออีกครั้งแล้วก็ Aomine เลี้ยงหลบเลี้ยงหลบมาแล้วก็ยิงทันทีและก็ลงไปได้ฟาวล์อีกต่างหาก แน่นอนเราต้องจับตามองผมนะ ace ของทีมปาฏิหาริย์ Aomine ไดกิเลี้ยงหลบมาแล้วก็ยิงใส่หน้า Murasakibara แบบไม่กลัวเกรงสิ่งใดได้ฟาวล์ เขาจะยิงจุดโทษลงหรือไม่ ยิงไปแล้วเรียบร้อยไม่มีพลาดครับผม บอลเป็นของโยเซนบ้างตอนนี้ส่งไป Murasakibara ว่างยิงเข้าไป layup เรียบร้อยครับผม ตามมาติดๆยังไม่กลัวแต่โตโอส่งบอลไว้ให้ Aomine Aomine หลุดเข้าไปอย่างไวแล้วก็ dunk ใส่หน้าอู้ เปิดมาก็คึกคักมากครับผมนะมัน dunk ใส่หน้าโยเซนส่งบอลเข้าวงในอย่างรวดเร็ว layup ได้อีกแล้วครับผมเหมือนจะหยุดไม่ได้เลย ด้วยความสูงที่ได้เปรียบของโยเซนทำให้โตโอแทบจะป้องกันลูกยิง layup จากวงในไม่ได้แต่ว่าส่งให้ Aomine อีกครั้ง Aomine เริ่มครับเราเลี้ยงบอลเลี้ยงบอลทำไง Aomine เลี้ยงไปเลี้ยงมาเลี้ยงหลบเลี้ยงหมุนหมุนหลบปุ๊บโอ้โหแต่โยเซนทนไม่ไหวต้องทำฟาวล์ผมนะเผลอทำฟาวล์จนได้เจอลีลา Aomine โตโอส่งบอลให้ Aomine อย่างต่อเนื่องและตอนนี้ Aomine ทำอะไรครับหันมาดูว่า frameless shot มือเดียวลงด้วยฮิโมโรเลี้ยงลูกโต้กลับอย่างรวดเร็ว layup ลงไปเหมือนกันอย่าลืมว่าตัวเต็งของโยเซนก็มีฮิโมโรเหมือนกันครับผม บอลกลับมาเป็นของโยเซนอีกครั้งส่งเข้าในให้ Murasakibara dunk โอ้โห มาแรงจริงๆ ace ทั้งสองทีม จะส่งบอลให้ Aomine โดนตัดได้เฉยเลยผมนะโยเซนเริ่มเดาทางออกแล้วก็เลี้ยงมา dunk ทันทีโยเซนเริ่มโชว์ความโหดขึ้นเหนือโตโอไปแล้ว แต่ว่าโตโอก็ยังคงส่งให้ Aomine อย่างต่อเนื่องแล้วก็ยังคงยิงได้อย่างต่อเนื่องสำหรับ Aomine ครับผม ส่งให้ Aomine อีกแล้วผมนะ Aomine เลี้ยงเข้าไปเลี้ยงเข้าไปแล้วก็ layup ง่ายๆเลยหยุดไม่อยู่จริงๆ Aomine เรา ได้จุดโทษยิงเข้าไปลงอีกต่างหากโยเซนโดนนำอีกครั้งจะต้องทำการตามมาบ้างแต่ว่า Aomine ปัดบอลได้แล้วก็ส่งให้ Aomine ทันทีเลี้ยงหลุดไปคนเดียวแล้วก็ dunk ใส่หน้าอุ้ย ไม่มีใครหยุดเขาได้แล้วเหรอเนี่ย Aomine มาแอบตัดบอลจากด้านหลังเลี้ยงมาอีกแล้วโอ้หลุดไปอีกแล้วแล้วก็โดนอุ้ยถ้าโยเซนยังไม่รีบทำแต้มคือจะโดนนำห่างหนักผมนะฮิโมโรยิงเข้าไปแต่ไม่ลง Murasakibara rebound ได้แล้วก็ยิงเข้าไปอีกครั้งดีมาก โยเซนมี Murasakibara คอย rebound ให้ผมนะทำให้สามารถยิงได้เรื่อยๆแต่ว่าส่งเข้าในแต่ว่าโดนปัดได้ผมนะโยเซนมองทางออกจะส่งให้ Aomine แล้วก็ยิง แต่ไม่ลงคะแนน 18-14 โตโอยังคงนำอยู่เข้าสู่ quarter ที่ 2 โตโอใช้แผนเดิมในการส่งของบอลให้ Aomine ให้ทำงานเองครับผมนะแต่ว่า Aomine เลี้ยง dribble เลี้ยงเลี้ยงหูลุลองลองดูความเร็วของ Aomine หลุดไปอีกแล้วอุ้ยเลี้ยงผ่านทุกคนในทีมโยเซน ใครจะหยุดเขาได้ตอน ส่งบอลให้ Aomine อีกครั้งแล้วผมนะโตโอ จะพึ่งพา Aomine อย่างเดียวเลยแต่ว่าพึ่งพาได้จริงๆ Ace ของทีมปาฏิหาริย์เลี้ยงหลบอีกแล้วเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงใครเขาจะโดนอู้หลบหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วแล้วก็ยิงลงไปอีกแล้วได้ฟาวล์ เข้าด้วย เจอการล็อกหลบขั้นสูงของ Aomine เข้าไปโยเซนทำไงดีฮิโรยิง3ฮิโรยังมาอยู่ครับผมยังคงยิงได้เรื่อยๆช่วยกัน แต่โตโอก็เลี้ยงบอลมาต่อจะหาทางส่งให้ Aomine อีกไหม ตลอดเกมมานี้ยังพึ่งพาแต่ Aomine ผมนะแล้วก็ส่งเข้าไปจริงๆด้วย Aomine ขอบอลอีกครั้งเขาจะเล่นคนเดียวเลยใช่ไหมแต่ว่าล็อกอยู่ผมนะตอนนี้แล้วก็บิดบิดบิดกลับมีคนโยเซนมาลุมกันแต่ว่า frameless shot ยิงสบาย Aomine ตัดบอลได้อีกแล้วเขามาอีกแล้วผมนะนี่มันอะไรกันเนี่ยฮะรู้ว่าเขาเก่งไม่ถึงขนาดนี้หมุนไปหมุนมาแล้วก็เอายิงดื้อๆเลยเอาลงดื้อๆโยเซนต้องเป่าขอเวลานอกเลยครับไม่ไหว Aomine มาแรงเกิน ต้องมาดูซิว่าโยเซนจะแก้เกมยังไงครับผมเลี้ยงมาส่งให้ Murasakibara Murasakibara ว่าไงเลี้ยงเข้าไปใส่เอง layup ได้ฟาวล์แล้วก็ลงไปโอเค น่าจะปรับแผนมาดีครั้งนี้ผม Murasakibara ยิงลูกโทษลงไป Aomine ยังคงพาบอลเข้ามาเลี้ยงเข้าไปด้วยตัวเองผมน่าจะพยายามยิงให้ได้อีกครั้งผ่านการป้องกันโยเซนแต่ว่าโดนป้องกันได้แล้วโดนป้องกันได้แล้วผมตอนนี้โยเซนถึงเวลาลุกกลับแล้วส่งเข้าไปให้ฮิมุโระฮิมุโระได้บอลฮิมุโระทำไงดีฮิมุโระฮิมุโระแต่คิดอยู่ผมนะตอนนี้เลี้ยงบอลไปเลี้ยงบอลมาฮิมุโระยิงเข้าไป อู้ลงด้วยเอาแล้ว โตโอพยายามเล่นเกมส่งให้ Aomine แต่ส่งพลาดโยเซนได้บอลอีกครั้งกระแสเกมมาเป็นของโยเซนโยเซนส่งทันทีฟุกุอิว่าไงฟุกุอิลิงไปลง ยูโยเซนหลังจากขอเวลานอกก็ได้แต้มมารัวๆเลยครับผมตอนนี้ใครหยุดได้โตโอทำไงดีโตโอส่งให้ Aomine อีกครั้ง Aomine ทำไง Aomine เอา Aomine ยิงทำไมเอาไม่เข้าใจเหมือนกันทำไม Aomine หรือว่าบอลหลุดมือไม่เข้าใจเหมือนกันเกิดอาการรวนหรือเปล่า Aomine แย่แล้วผมนะเกิด Ace ของโตโอรวนอย่างนี้โยเซนได้บอลอีกครั้ง ลิอุว่าไงครับโยเซน เอาข้างในว่างโอ้โหโยเซนปรับแผนมาดีมาก เหลือแค่1แต้มเท่านั้น Aomine เลี้ยงมาอีกครั้งเลี้ยงบอลล็อกหลบไปมาดูความพลิ้วนั่นสิครับมันคล้ายกับสไตล์ของสตรีทบาสของอเมริกาจริงดูเลี้ยงไปเลี้ยงมาหมุนตัวแล้วก็ยิงเข้าไปหยุดไม่อยู่แล้วครับผมพลิ้วเกินไปจริงพลิ้วเกินมนุษย์แล้วก็หมดครึ่งแรกไปจนได้ โตโอยคงนำอยู่ 35-28 เข้าสู่ครึ่งหลังโตโอยใช้แผนเดิมส่งให้ Aomine ผมนะ Aomine จะโชว์ความพลิ้วหรือเปล่าเลี้ยงไปเลี้ยงมาแต่ว่าโยเซนมาลุม2คนครับผม Aomine ทำไง Aomine ก็ยังคงเลี้ยงอยู่แบบไม่สนใจเลี้ยงลุกจึ๊บยังไงดีหมุนไปหมุนหมุนตัวแล้วก็เข้าไป dunk แล้วก็ได้ฟาว ส่งเข้าด้านใน Aomine ได้บอลหมุนตัวยิงท่าเลยวะเนี่ยโอ้โห Aomine ติดไฟมาผมนะยังคงเลี้ยงบอลล็อกหลบไปมาโอ้ชิลมากโยเซนต้องมาลุม2คนทำไง Aomine ไม่สนใจเลี้ยงผ่านมาแล้วก็ dunk ใส่หน้าโอ้ยอย่าบอกนะครับว่าเขาได้เข้าโซนไปแล้ว Aomine ตัดบอลได้อีกแล้ววิ่งมาเก็บบอลไปคนเดียวอีกแล้วครับผมนะแล้วก็ dunk ใส่โอ้ย อะไรจะหยุดเขาได้ ไม่มีใครหยุดเขาได้ต่อไปแล้ว Aomine เลี้ยงมาโยเซนป้องกัน3คนเอามา3คนคอยกันอยู่แต่ว่าเอาได้ยิงก็ยังหยุดไม่ได้ยิงลงไปอีกง่ายๆฮิมุโระจะทำไงดีผมนะยิงเข้าไปไม่ลงโอ้โห Aomine เลี้ยงบอลมาอีกแล้วใครจะมาหยุดเขารอบนี้ผมนะ ส่งมา2คนโยเซนไม่สนใจยิงเข้าไปไม่เอาไม่เข้าแล้วนี่โอ้ Aomine เริ่มพลาดผมนะหรือว่าโซนหมดฤทธิ์แล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเป็นทีของโยเซนบ้างตอนนี้โยเซนจะทำยังไงดีตอนนี้เลี้ยงมาส่งให้ฮิมุโระฮิมุโระ เลี้ยงบอลอยู่ส่งเข้าด้านในว่างพอดี layup เข้าไป อีกไม่กี่วินาทีจะหมด quarter ที่3 Aomine ยังเลี้ยงลูกหลอกไปหลอกมาอยู่แล้วก็ลองยิง frameless shot ไม่ลงอีกแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ Aomine เริ่มหมดแรงหรือยังไง ส่งไปยิง3ยิง3ลงไหมไม่ลง Murasakibara ยัง rebound ได้ rebound ได้เลยจริงๆแล้วก็ layup แต่ว่าไม่ลงไม่เป็นไรได้ฟาวล์แล้วผมได้ยิงลูกโทษ2ลูก ลูกแรกเอ้าแต่ไม่ลงซะงั้น Murasakibara ต้องทำใจเย็นนะผมนะเป็นทีที่ทีมจะกลับมาแล้วลงไหมลงอยู่ครับผม 48-11 ตอนนี้ก็ยังคงห่างกัน7แต้ม โตโอจะทำไงต่อดีส่งให้ Aomine เอาเวเลี้ยงมาคนเดียวแล้วก็อุ้ย dunk ใส่หน้า dunk ไม่ลงครับผมเพราะการป้องกันของ Murasakibara ดีมากแต่ถึงงั้นก็ได้ฟาวล์รู้สึกว่า Aomine เริ่มจะหมดสุดทนแล้วใช่ไหมเหมือนจะเหลืออดที่ตัวเองยิงไม่ลงในตอนท้าย quarter 3มาระบายความแค้นออกใส่ Murasakibara เต็มหน้าเลยจริงยิงลูกโทษไม่ลงครับผมนะเกิดอะไรขึ้นกันแน่กุมขมับเลย Aomine ทำไงดี ยิงอีกลูกจะได้ไหม ไม่ลง Murasakibara rebound ได้เอาแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่โยเซนเลี้ยงลูกมาส่งเข้าในว่างพอดี layup ง่ายๆเลย โตโอเริ่มรวนไปหมดแล้วผมนะส่งโดนตัดบอลอีกโยเซนเหมือนอ่านแผนออกการป้องกันของโยเซนเริ่มจะออกฤทธิ์แล้วครับผมนะ เลี้ยงเข้ามายิงเข้าไปเรียบร้อยตามมาแล้วเหลือแค่3แต้ม เป็นอย่างนี้ต่อไปโตโอจะโดนแซงผมนะส่งให้ Aomine เลยกันสุดท้ายก็เข้าแผนเดิมครับผม Aomine ทำยังไงเขาต้องยิงให้เข้าเพื่อโตโอได้มีโอกาสยังไงดีเลี้ยงไปเลี้ยงหลบฮิโมโระป้องกันอยู่ฮิโมโระทำไงเลี้ยงหลบหลบไปหลบมาอู้หลบไปยังงงหลบฮิโมโระหลบไปแล้วแล้วก็ยิง frameless shot ลงจนได้มาแล้วกลับไปห่างกัน5แต้มอีกครั้งโยเซนจะต้องใจเย็นครับผม โตโอจะมาลุม2คนยังไงดีส่งเข้าด้านใน layup เข้าไปไม่ได้แต่ว่า Murasakibara อุ้ยมาแล้วครับผมต่อ hammer dunk ท่า dunk สุดแกร่งของ Murasakibara ออกมาแล้วโตโอต้องขอเวลานอกทันทีโตโอต้องทำแต้มนี้ได้ผมนะเพราะห่างแค่3แต้มเท่านั้นโดนตัดบอล Aomine โดนตัดบอลอะไรกันเนี่ยการป้องกันของโยเซนมันแกร่งเกินไปแล้วหรือเปล่าตอนนี้ฮิโรเลี้ยงบอลเข้ามาฮิโรทำไงเลี้ยงไปเลี้ยงมาส่งเข้าด้านในข้างใน layup ได้ไหมลงแล้วห่างกันแค่แต้มเดียวแล้วเหลือแค่แต้มเดียวเหลือเวลาอีกเพียงแค่ไม่ถึง2นาทีเท่านั้นโตโอทำไงดีส่งให้ Aomine ครับไม่มีทางเลือกส่งอย่างเดียว Aomine ทำไงเลี้ยงหลบไปหลบเข้าด้านในแล้วก็ dunk ใส่หน้า Aomine ก็ยังคงไม่แคร์ครับผม โยเซนได้บอลยิงไปแล้วแต่ไม่ลงซะงั้น rebound ได้ไม่เป็นไรแล้วก็ layup ไม่ลงแล้วไม่ลงอะไรเลยอยู่ๆก็ยิงไม่ลงซะงั้น Aomine ได้บอลอีกแล้ว Aomine เลี้ยงมาทันทีไม่ปล่อยให้พลาดได้ layup ด้วยได้ฟาวล์อีกต่างหาก โอ้โหแล้วยิงลูกจุดโทษไปเข้าด้วยครับผม ต้องรีบตีตื้นแล้วผมนะเอาส่งด้านในด้านในว่าง Murasakibara ยิงได้เหลือได้แค่ไม่ถึง1นาทีห่างกันแค่4แต้มเท่านั้นโตโอส่งบอลเอาต้องโดนตัดบอลผมนะจะส่งให้ Aomine Murasakibara ตัดบอลได้แล้วก็เลี้ยงบอลมา layup ลงไปแล้วขาดแค่2แต้มเท่านั้น อีกแค่40กว่านาทีโตโอควรจะดึงเกมครับไม่ควรจะรีบยิงแล้วตอนนี้ควรจะดึงเกมแล้วถ่วงเวลาไว้ Aomine จะว่าไงดีเลี้ยงไปเลี้ยงหลบหมุนมาแล้วก็ยังคงยิงแบบไม่สนใจยังคงยิงได้เรื่อยๆสุดท้ายแล้วก็ยังไม่มีใครหยุด Aomine ได้อยู่ดีตอนนี้ก็เลยห่างกันอีก4แต้มอีกครั้งตอนนี้ทำยังไงดี เลี้ยงไปแล้วครับโยเซนโยเซนโยเซนยิงพยายามยิงดูแต่ว่าไม่ลง Murasakibara ยังคง rebound ได้ layup ไปได้อีก ยังคงให้โอกาสเพื่อนได้เรื่อยๆผมนะ Murasakibara การ rebound นี่เป็นหนึ่งจริงๆแต่ว่า Aomine ก็ยังเอาคืนได้อย่างรวดเร็วโยเซนเลี้ยงบอลมา ส่งบอลให้ฮิโร่ฮิโร่ลองยิงดูลงไหมไม่ลงแต่ก็ยัง rebound ได้โยเซนส่งให้เพื่อนอีกครั้งลองยิงลีอุลองยิง3ลงด้วยเหลืออีกแค่1แต้มเหลือแค่10วินาทีเท่านั้นโตโอทำไงดีส่งบอลออกไปแล้วทำไงโยเซนต้องฟาวผมนะเพื่อจะหยุดนาฬิกาไว้ อิมาโยชิโดนเรียกไปที่จุดโทษนะผมหนุ่มแว่นของเราแต่ว่าอิมาโยชิก็ค่อนข้างยิงลูกโทษนี่เป็นครั้งแรกที่ทีมโตโอส่งคนอื่นนอกจาก Aomine มายิงเลยนะครับเนี่ย อิมาโยชิยิงลูกโทษอีกลูกลงหมดทั้ง2ลูกผมนะทำให้แต้มมันห่างไปอีกแล้ว แต่โยเซนยังคงมีความหวังอยู่เลยแค่8วิ7วิ6 5 4เอ้าจะโดนตัดบอลได้แล้วตอนนี้ Aomine ได้บอลเลี้ยงเข้ามาแต่ Murasakibara ก็วิ่งตามมาเหมือนกันเดี๋ยวจะป้องกันได้หรือไม่ อุ้ยเต็มหน้าครับผม Aomine dunk อัดหน้า Murasakibara เป็นการปิดท้ายจบเกมโตโอชนะไปได้61-58ครับผมและใน61แต้มที่โตโอได้นั้น59แต้ม Aomine เป็นคนทำครับ มี2แต้มที่ได้เพิ่มมาจากอิมาโยชิแน่นอนเขาต้องได้เป็น MVP ของเกมนี้ Aomine ไดกิสมและที่ได้ฉายาว่าเป็น Ace ของทีมปาฏิหาริย์โชว์เราเห็นว่าเขามีทั้งความเร็วความแรงและความพลิ้ว แม้ทีมโยเซนจะเป็นทีมที่มีพลังป้องกันสูงระดับต้นๆของลีกแต่ก็ไม่อาจหยุดยั้งเขาคนเดียวนี้ได้ Aomine ไดกินั่นเอง